ไปเช็คเลยมา
แล้วหนูจะรู้ได้ไงว่าที่ลงมามันคือ
แกบค่ะ
มันจะเบาไงลูก
มันเบาลูกเลยค่ะ
จะเป็นแกบขอรับไม่ยิง
นี่แกบค่ะ
ร้องได้ไม่ยิงคานบ่าขอรับ
<laughs> แกบอะนะ
ถ้าถ้าถ้าคานอยู่ห่างไปมึงห่วงบ่าวเชื่อบ่าว
อ๋อนี่เลย
บ่าวยังห่วงตัวเองเลยบ่าวอยู่ห่าง
ไม่ ไม่คุณยิ่งเขาไม่ทันแล้วค่ะอ่าลงแล้วลูกอ่ะ
อ่ะมา
ลงได้ลงได้
เบาๆนะเบาๆนะลูก
เอาเบาอ่า
ไม่ยิงเอาเอาข้าวอ่อนนะขอรับเอาแก้ไว้นะขอรับ
ทำไง
<laughs>
ค่ะ
บ่าว
เอ้ย
อ่า
บ่าวห่วงแกบบ่าวไม่ห่วงข้าวเอ๊ยยังไง
แล้วปัดไปเลยลูกอ่ะปัดอย่างนี้ลูกเดี๋ยวขอโทษนะคะเอามือนุ่มมาด้วยลูก
อ่ามาเดี๋ยวคุณยายสอนให้
บ่าวบ่าวห่วงแกบบ่าวไม่ห่วงข้าว
นี่ค่ะ
<laughs>
ค่ะ นี่ค่ะ
อ๋อ
อ่าค่ะ อ่านั่นนะถูกต้องเลยค่ะ
ไม่ยิงต้องทอดถุงเท้าก่อน คือรองเท้าเนี่ยเอานี่เลยนั่งรอนี่เลย
ค่ะ
เออได้อยู่
เออไม่เป็นไรหกไม่เป็นไรค่ะ
นี่คุณยาย
ฮะ
ข้าวไปหมดแล้วเหลือแต่แกบ
ไม่ขอรับ
<laughs>
บ้าเก่งไว้
ข้าว
พอแล้ว
แกบเก็บไว้
เก่งเอาข้าวอ่อนนะเอาแก้ไว้นะขอรับ
โน่นโน่นไปเล่นอันนั้นดีกว่า
หมด
นี
อ่
แล้ว
่
าไม่ไม่หกไม่เป็นไรหรอกลูกกลัวน้องอย่าคันค่ะ
ครับ
หนูไม่
อ๋อได้ได้ขอบคุณคุณยายมากครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ อย่าเกิดแพ้มันคันนะลูก
ครับ
อืม
อ่า
ไม่คันละครับนี่เลยขอบคุณด้วยลูก
อ่านี่ค่ะ
ค่ะ
โอ้โหย
กะลามะพร้าว
ค่ะนี่ค่ะ
โอ้โห
นี่ ถ้านั้นเราก็ปักบื้อไปงี้
โอ้โหแม่มืออาชีพ
นี่
เราทำไม่เป็นไง
พ่ออยู่บ้านพ่อเคยทำแบบนี้นะครับ
เดี๋ยวข้าวเสียหมด
ค่ะอ่าอ่านี่ค่ะ
นั่นแหละ
อันนี้ก็จะเป็นข้าวกล้องที่เราไปตามกันเมื่อกี้นะคะ อันนี้ขั้นตอนที่สองขั้นตอนที่สี่คือร่อน
ครับ
โอ้โห กว่าจะได้กิน
ครับ
ค่ะ
ร่อนร่อน
อ่า
อ่าโอเค
ดูไปดูคุณยายร่อนนะคะได้เลยค่ะ